Kom hit till Thailand. Jag som är svensk får lära er några trafikregler.
ดูผลงาน <laughs> นอนอาบแดด
Ja, bra med
Eller du vill vila? พาดพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยอเล็กซ์ titta อเล็กซ์ <laughs> Du måste komma. Ja, kom. บอกแม่ว่าอย่าเฝ้าเก็บ
Oh ja. Oj!
เอา filma. Där, här.
Oj!
Du kan hjälpa mig filma. Titta. Jag ska titta. Ser du? Ser du mig? ว่า <laughs> ว่าเดินเดินป้าดนุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยฮะ Vad otroligt stor. Och det här är också, liksom. Kom, kom med det, det där.
Åh.
โอ้ย โอ้ย โอ้ยปาดปาดโถ De är snygg. De är snygg. ปาดมาดอกงามแต่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเดียใจเดียใจดอกเห็ดอืมมันคนบ่งามมันอือฮึ Så. Så. Ja. <laughs> Alex. Alex.
Har jag tagit dem?
Ja. Det är mycket, va?
Mm.
Mm. ลูก Ja. อ๋อลูกก็ตาดีแต่อักตาเอาอะไรก็ตาดีแต่ลูกฮะดูให้บราก่อนไม่ใช่ละคือจังกล่องมันเป็นกล่องซูมนี่ล่ะ
Åh nej! Du tog sönder.
Det gick sönder, ja. Benen kan vara kvar.
Här uppe
คุณน่ะปีนขึ้นไปนะ
Mm.
อืม Vi hittar med.
Läck
Där va? Där är det.
Ja, den!
มา โอ้ยแต่จังสิมันก็เก็บยากแล้วเนาะ Det är svårt att plocka. ดอกมัน งามค่ะ
Mm.
อืม หามึงดีๆลูก หาเบิ่งดีๆ ที่ตะนุกดอก เห็ดเหลือง พุ่น ใบใหม่มันก็เหลืองนะพี่น้อง เลยเข้ามาเอ็นประสูนที่ <laughs> Det kommer en till person. Du plockar vad är vi var koja? Hallå? Här var var koja där. Mm. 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 มึงอะไรก็จะเฮ็ดอีหยังบ่ลูก Vad gör du, Alexander? Mm? Du ska inte, du ska inte göra det. Du ska leta svamp.
Mm.
Är du trött?
Jag vill åka hem.
Ser du? Ha?
Jag vill åka hem.
Ja.
De, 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 de såg jag.
Okej. Det också. Mm?
De såg jag.
Där också. Nej, försiktig. Det är okej, det är okej. Det gör inte så. För vi ska lägga tillbaka mossarna också. Så de kan växa nästa år. Stoppa tillbaka. Mm. Oj, oj, oj.
Jag mår inte bra.
Oj, oj. Ha?
Jag vill åka hem nu.
Ja.
Jag får ont.
Vad? Vad har du ont? Ha?
Ont i benen.
ไปไปไป เจ็บ ฉันเจ็บขาเหรอ
Indiana Jones.
ฮะ
Jag är Indiana Jones. Jag ska klättra upp från träd till träd.
แม่ก็กำลังเห็นเห็ด ลูกก็อยากเมียบ้าน Vill du åka hem? Jag sa du kan sitta.
Men.
Mm. Jag hittar svamp. Du kan sitta och vänta.
Men! Jag vill sitta och vänta. Jag vill sitta.
มันเห็ดหยังนี่ อ๋อ อันนี้เห็ดเหลือง บ่แม่นเห็ดอันนั้นเด้พี่น้อง
Mm.
อืมอืมอืม น่าเห็นบ่ ได้เห็นบ่น่ะเห็นไหม ได้มองอยู่อเล็กซ์ อเล็กเห็นไหม เห็นเห็ดไหมลูก เห็นเห็ดไหม พี่นะ แม่ก็เห็นกำลังเห็นเห็ดลูกก็อยากเมียบ้าน พี่นะ ย่างอ้อมอยู่โพ้นเก่ากะ พี่เห็นบ่ คนบ่เห็นมัน Du skulle, Alexander, du kan sitta därför, sa jag. Du ska inte bli ont i benen. Där. พี่น่ะ เห็นไหม อืม มันแน่ ลูกก็อยากเมียบ้าน แม่ก็เห็นเห็ด อืม เบิ่ง พี่ พี่น่ะ แม่นพี่น่ะ พุ่น ไปเก็บเอาสีก่อนแล้วเด้อบ่ทันได้ตัดขา ไม่ตัดขามันเดี๋ยวจังไปตัด เดี๋ยวค่อยไปตัดขามัน เห็ดหนักหนัก น้ำหนักดีค่ะเห็ดเนี่ยพี่น้อง ต้องไปปัดฝุ่นออกอีก ปัดฝุ่นปัดดินออก ไป Du ska inte pila eller göra sönder trädet, Alexander.
Det är inget träd. Det är en pinne.
Ja.
Jag vill ta pinnen.
Okej.
Och så har den som kött.
Okej.
Ta pinnen.
อือฮึ จะเฮ็ดอีหยังได้ลูกข่อยมึง
Perfekt!
Du hittar pinnar.
Japp.
มึงหาอยู่แถวนี้มึง อืม หามันต้องหาใจเย็นๆ Det måste vara jättelugnt.
Hej! Va? Va? Kom du ihåg?
Mm.
Man måste ha mycket ljud om inte några djur ska komma. Vi måste prata.
Du måste prata.
Oj, förlåt.
Vem ska prata? Mm. Mm. ก็บ่เห็นอีกแล้วเนาะบัดนี้
Oj.
ฮะ มันก็สีคือกันหายเว้ยใบใหม่กับอันนี้ กับเห็ดนี่ จักอันใดเป็นอันใดแยกบ่ออก นั่น <laughs> สวยงามเห็ดดอกอเล็ก นี่ไงลูกอีกดอกหนึ่งนี่ นี่
นี่นี่
อืมเอาขึ้นมา มันแข็งแข็งอยู่ไหม มันแข็งไหมลูก เดี๋ยวโฮดอ่ะ
Ho ho!
ฮะ
Ho ho!
Det är fint.
Mm-mm.
Åh, ja. Där också en till. Va? Hallå?
Den är jätte...
Tung. Du den här.
Akta.
Den är jättetung. Den är, är den gammal?
Mm.
Kan jag få se? Kan jag få känna?
Nej, den gamla, inte gammal. Vi ska ha dem.
Inte gammal. Inte gammal.
Du håller den.
Men!
Du har in i din flaska.
Mm.
ไป kör vi. De har vissa คนบ่เห็นมัน
Alltså, mamma.
อืม ไป ไปไปอ่ะ มันก็เหลือตาเขาเนาะ คือว่าเหรอพี่น้องพุ่นเดดอกหนึ่งพุ่นเดอะไรดอกหนึ่งอยู่ตรงโพ้นพี่มามึงพี่ เอออะไรมามึงลูก เนื้อเหลืองอุ้ยหุยอยู่นี่แม่นบ่บ่แม่นตัวนี้ อืมนี่ว่าแม่นนี่ มันเฮ็ดให้เฮาตา อันนี้ได้เด้นี่เห็ด อันนี้เห็ดใต้เบี้ยเด้นี่ มันไม่ใช่เห็ดเหลืองเห็ดใต้เบื่อ ไปแล้วลูกข่อยออกจากป่าไปแล้ว ไปแล้วอเล็กไปแล้ว ไปนำทางไปแล้วคนมาเก็บหลายอ้าวมันเห็ดอันนี้คือจะมาขึ้นอยู่นี่อเล็กอเล็กเห็ดเพิงขาลายก็ยังมาแตะตั้งอยู่นี่เธอเลยอยู่ดอกเดียว โอ้ยมันคือมีเห็ดเพิงขาลายมึงติล่ะเดี๋ยวหอดมีดออกมาจึงไปตัดเอาค่อยไปตัดขามันอืมไปอย่าปลาเห็ดเผิงไปลูกไป ไปเอาไป พุ่นมึงจะเฮ็ดนี่หยังอยู่พุ่น